ก็สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับผมเนาะ วันนี้นอนเว็นการเกษตรสิพามาเบิ่งหัวมันอีเหลือง กับหัวมันสายพันธุ์ 81 ตรงนี้เป็นดงสายพันธุ์ 81 ครับเป็นดงสายพันธุ์ 81 แต่ว่ามีอีเหลืองหลงเหลือมา กี่ต้น หนึ่งต้น สองต้น สามต้นนี่พี่น้องแมนบอตัวนี้น่าจะแมน สามต้น จะพามาดูข้อเปรียบเทียบมันสายพันธุ์อีเหลืองกับ 81 ปลูกข้ามเลี้ยงนะครับนี่สี่ต้นพี่น้องอีเหลือง สี่ต้นห้าต้น ก็คือมันมีข้อเปรียบเทียบคือว่ามันปลูกในพื้นที่เดียวกันเนาะ ปลูกในพื้นที่เดียวกันและ ใส่ปุ๋ยเหมือนกัน นี่นี่ เอาข้างกันนี่ 81 เอาดูหัว 81 ก่อนนะครับ ปลูกข้ามเลี้ยงนะครับนี่ นี่ อันนี้คือหัวสายพันธุ์ 81 นะครับ นี่ อีเหลือง นี่คืออีเหลือง อีเหลืองน้อยครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้โทษใครนะครับก็ มาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่า ตัวไหนน่าสนใจกว่ากันเนาะนี่นี่นี่ มึง นี่หัวอีเหลืองครับ หัวอีเหลืองนี่ต้น ดูต้นดูต้น อีเหลืองครับนี่อีเหลือง ใส่ เอาไปเบิ่งไกลๆกัน มันจะมีสงสัยอีเหลืองลงมาหนึ่งต้นพี่น้องมันได้มันได้อยู่สี่เงาเนาะ นี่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  โอ้ยตัวนี้ 81 พี่น้องนี่ที่ผมสี่ให้เบิ่งว่าเงาที่สามเนาะ นี่นี่ครับ 81 นี่อีเหลือง ต้นประมาณ ต้นไม่มีครับเนาะ นี่นี่ นี่ อีเหลือง ให้พี่น้องเปรียบเทียบและพิจารณาเอาเอง นี่ 81 ครับ ปลูกข้ามแล้งนะครับ เขาขึ้นเล่าแล้ว มาปลูกเนาะ นี่ อันนี้อีเหลืองครับนี่นี่เบิ้งเบิ้งสีต้น อีเหลืองนะครับนี่ พี่น้องลองไปเปรียบเทียบใส่กับแปดเก้าที่ผมถอนให้เบิ้งเมื่อวานเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นเพื่อให้พี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับผมเนาะ ใช่ล่ะเบิดแล้วบ่เฮ้ยโมเมนต์มันหลายกว่านี้บ่พี่น้อง นี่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 อีเหลืองอีกต้นหนึ่งนี่ แต่ตัวนี้เหมือนจะเป็นมันเหียนะครับ เนาะ เบิดแล้วอีเหลือง มันมีอีเหลืองลงมาก็เลยอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าตัวไหนมันจะจะอะไรก็ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเองนี่เบิ่งหัวสายพันธุ์ 81 นี่ นี่คือ มันสายพันธุ์ 81 ครับ เนาะ ใช่ล่ะ เบิดแล้วอีเหลือง นี่ อันนี้ 81 ผมว่าสู่แปดเก้าบ่ได้จักแนวพี่น้องบ่ว่าจะสิปลูกต้นฝนหรือปลายฝนเนาะ แต่ พันธุ์สายพันธุ์อื่นให้พี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับ เนาะ